เฌอเบ็ทพาเนี่ย ค่ะก็ใช่เฌอเบ็ทฟันนี่นะคะวันนี้
วันนี้ทำไม
เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไร
ตัวหอยทากค่ะตัวอะไรบ้าง
ตัวใหญ่มากพูดดีๆ
ตัวใหญ่
ใช่ นี่นะคะหมึก
ไม่ใช่หมึกกุ๊บ
เอ่อไม่ใช่หมึกกลม <laughs> หอยทากนะคะทุกคน
หนูว่าม้าจะทอดหอยทากกลายเป็นหมึกกรุบแทน
เออใช่ใช่เฌอเบ็ทเก็บหน่อยได้ไหม
แม่มันตัวอะไร
แต่เฌอเบ็ทจับได้ แม่อูจะให้ยี่สิบต้นน้ำหยิบได้ไหม ใครหยิบหอยทากได้บ้าง ต้นน้ำชอบเลยอ่ะ ใครหยิบได้มั่งตัวมันใหญ่มากเลยนะทุกคนดูนี่นะ
ยังไง
นี่ดูนะดู
ตัวเท่ามือแม่อูอ่ะ
ใหญ่มาก
เมื่อกี้แม่แบบพี่เบเมื่อกี้หมามาบอกว่า
ใหญ่มากๆ นะคะ ใครจับได้บ้าง แต่แม่อูพูดผิดแม่อูพูดผิด
ได้
เมื่อกี้แม่แม่มัม
อยากให้น้องเฌอเบ็ทจับอ่ะ
เมื่อกี้หมามาบอกหอยทากกลายเป็นหมึกกรุบ
ลอยลอยลอยมัน
เฌอเบ็ทเฌอเบ็ทจับให้หน่อยได้ไหม เฌอเบ็ทจับได้แม่อูให้ยี่สิบบาท หอยทากตัวใหญ่มาก ไปเฌอเบ็ทจับให้หน่อย
ไม่เอา
เร็วๆลูก
อยากให้ยี่สิบเอาสิบบาทได้ไหม
<laughs> ใครจับต้นน้ำจับได้ไหม
ถ้าเราจับได้อะ
เฮ้ย <laughs> จับได้ไหม ต้นน้ำ
ต้นน้ำจับไม่ได้เหรอตัวตัวเล็กต้นน้ำจับได้เลย
ใช่ ตัวนี้มันใหญ่มาก น่ากลัวมากเลยนะ
ต้นน้ำยังจับเอิมกิ้งกือได้เลยนะ เดี๋ยวจับเองไม่เอาจับ
จริงเหรอ อ่ะ อ่ะ ใคร ใครจะจับ
อเม
ใช่ไหม
อยากให้เฌอเบ็ทจับอ่ะ
อยู่โอ้โห
อุ้ยแน่นมาก
ติดเลย
มันทำไมนะ
มันติดเลยเฮ้ยต้นน้ำกระโดดหลุด
อุ้ย เดี๋ยวกระดองมันหลุดใช่ไหม นี่นะทุกคนใหญ่มากเลยนะ
ตัวใหญ่มากเลย ให้น้อง
ไม่มีใครจับนะคะ น้องจับได้ไหมน้องเฌอเบ็ทอ่ะ
ก่อนให้หนูก่อน
แล้วทำไงอ่ะ เอาน้ำมาราดมันเหรอ
ไม่เอาเม็ด ไม่เอาเม็ดต้องทำให้ถูกเฮ้ย
เอาไม้มาเขี่ยเขี่ยมันไหมอ่ะ
ลุง
ฮะ ต้นน้ำเอาเอาไม้มาเขี่ยเขี่ยมันไหมลูก นี่ขโมยโน่นโน่นโน่นไงเป็นกิ่งไม้นะไปเร็ว ให้ต้นน้ำมาเขี่ยเขี่ยออกแล้วค่อยเอาไปตรงกลางทางนะคะ
พี่ต้นน้ำชอบ
นี่เขี่ยๆตรงแบบใต้ใต้มันออกอ่ะ
อ่ะ
หัวแรง
อ่ะเขี่ย
เย
เพื่อให้มันขยับให้มันเอียงตัว
้ได้แล้ว
เอาเด็กคอยคอยดึงขึ้น
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยโอ้
อุ้ย
ย
น้ำเต็มเลย ไหนต้นน้ำได้ไหมโอ้ยเก่งมากอุ้ย
ว้าว
มาทุกคนจ้า
หนูต้องไปล้างมือด้วยนะลูก
อ้ามาช่วย
เอาไปไว้
นี่นะคะใหญ่มากดูเท่ามือต้นน้ำเลยนะ
น้ำได้ดู พี่ต้นน้ำมาช่วย
อาใส่นู่นฮะ
มาช่วยน้ำได้ดู
เอาใส่ไปเลยลูก เออ เก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ไปล้างมือด้วยลูก
มา มามาช่วยน้ำได้ดูด้วย
รู้ไหมทำไมเราเราต้องเก็บออกไป เพราะอะไรลูก
รถชน
เดี๋ยวรถชนใช่
คือมันแบบอันนั้นถ้าตัวใหญ่ขนาดนั้นแปลว่ามันแก่แล้วนะเนี่ย
มันแก่เลยเหรอ แล้วอย่างแม่อัว
เกมกัน
วัยรุ่น
แก่เหมือนกันเดี๋ยวเถอะนะ
เอาไม่ใช่
วัยรุ่นเร็ววัยรุ่น
เออเก่งมากเนี่ย
แม่โอ้ยรุ่นเจ
อย่าเอาอย่าเอาเหรียญไปขูดแบบนั้นไปลูกไป
จ้า
ไปขึ้น ขึ้นรถแล้วทุกคนไปโรงเรียนดีกว่าสายแล้วนะเดี๋ยวต้นน้ำเขาก็จะไปเหมือนกันไปทุกคน
นะผมว่าจะให้เงิน
จะนั่งข้างหน้าหรือนั่งข้างหลังเฌอเบ็ท
เอาละค่ะนะ
ออมเล็ตไปนั่งฝั่งนู้นเลยลูก เออ ขึ้นไปเร็วลูกเร็ว ปิดประตูให้เรียบร้อย ไปนะคะทุกคนแม่อุพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปโรงเรียนก่อนนะคะ หืม
ขอเก็บปาก
หืม
ใส่ในนี้ขอใส่ตรงนี้ก่อน
ไม่มันกบมันมีเนาะ โอเค
เก็บตังค์ให้น้องหน่อยได้ไหมลูก
มันกบมา มันกบมันมีสามอันเดี๋ยวมันจะยัดกิน
ได้หมึกกรุบไปกี่ซองเฌอเบ็ทสรุป ได้กี่ซองคะ แล้วออมเล็ตไปกี่ซองลูก
สี่สอง
ฉี่ซองค่ะ
กินหมดไหม
เย็นหมดค่ะ
ไปปิดคลิปให้แม่อุ้หน่อยค่ะเฌอเบ็ท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่วย SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายใจเปิดกลุ่มเลยบ๊ายบาย
ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเฌอเบ็ทกับออมเล็ตจะได้กินหมึกกรุบกันเยอะๆค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยิ้มหวานกันเฮ้ยน่ารักอุ้ย เห็นไหมออมเล็ตเห็นไหม อาจิ้วไม่สบายเหรอลูกมาบ๊ายบายจุ๊บก่อนจุ๊บ
มาท่านี้อ่ะ
เออ บายค่ะ
บ๊ายบาย